อีกหนึ่งพรรคที่ต้องมาคุยกันหน่อยเพราะว่าเป็นแกนนำรัฐบาลนั่นก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับ สิ่งหนึ่งที่วันนี้อยากจะชวนอาจารย์ทั้งสองท่านมาวิเคราะห์พูดคุยกันก็คือเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะฮะไม่ได้มาถามว่าทั้งสองท่านได้หรือเปล่าเข้าเกณฑ์หรือเปล่านะฮะ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่จะถามตอนแรกก็คือว่าที่เป็นประเด็นมากที่สุดก็คือที่มาของเงินนี่แหละพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทหนึ่งก็คือคุณเศรษฐาเคยหาเสียงเอาไว้อย่างหนึ่งถึงเวลาต้องกู้ซึ่งเพื่อไทยได้มาชี้แจงไปแล้วนะครับว่าในความจำเป็นว่าที่ต้องมากู้เนี่ยเพราะอะไรผมคงไม่ย้อนแล้วคุณผู้ชมไปหาฟังดูได้นะครับวันก่อนผมเพิ่งสัมภาษณ์คุณเผ่าภูมิจากเพื่อไทยไปด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะอยากจะมาถามทั้งสองท่านเพิ่มเติมคือมันเกิดแนวคิดที่ว่า เพื่อไทยเหมือนจงใจล้มโครงการตัวเองไหมคุณสิริกัญญาตั้งคำถามเอาไว้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้เพื่อไทยบอกไม่ใช่ถ้าจะล้มแล้วจะมาคิดกันหัวแตกจะมาถอยทำไมอาจารย์นันทนาว่าไงฮะ
คือประเด็นนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ที่เสนอโครงการกู้เงิน2ล้านล้านนะคะที่จะมา
ครับ
ทำในเรื่องของโลจิสติกของอะไรต่ออะไรของประเทศชาติมากมายก่ายกอง
ครับ
แล้วใครเป็นคนล้มคะ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเดินเข้าไปใน
อืม
ช่องทางเดิม
ครับ
แล้วคุณคิดว่าใช้วิธีการเดิมเนี่ยมันจะได้ผลแบบใหม่เหรอ
อื
มันก็จะได้ผลแบบเดิมหรือเปล่า
ม ครับ
ทีนี้ถ้ารู้อยู่แล้วว่าถ้าเข้าไปในช่องทางของการที่จะออกมาเป็นพรบเพื่อที่จะไปกู้เงินเนี่ยมันจะต้องมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็
อืม
น่าจะใช้ บรรทัดฐานในการวินิจฉัยเนี่ยคล้ายๆกับของเดิมมันก็เหมือนกับเพื่อไทยเนี่ยกำลังเดินเข้าไปเพื่อที่จะบอกกับประชาชนว่าทำเต็มที่แล้ว
ครับ อืม
แต่ถูกสกัดหรือเปล่า
<chuckles> หรือเปล่านะฮะ
เพราะว่ามันมีหลายช่องทางที่สามารถที่จะผลักดันโครงการนี้
อา อืม
เช่นเอาเข้าไปในงบประมาณ
อืมอืม
นะคะโดยที่ไม่ใช้การกู้
ไม่ต้องไปกู้ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องกู้เนี่ยก็ได้พูดกันมาตั้งแต่ต้นว่าจะไม่กู้
อืม
นะแต่พอสุดท้ายแล้วมันเข้ามาช่องทางนี้มันก็เดินไปตามแบบแผนเดิมที่คล้ายๆกับจะบอกว่าพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเข้าไปตามนี้แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็จะมาวินิจฉัยพอวินิจฉัยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะดำเนินการต่อไป
อืม ครับ
ดูทรงแล้วมันก็น่าจะไม่ผ่าน
อืม อ๋อ
ถ้าไม่ผ่านเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นทางลงของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ที่ จะบอกกับประชาชนว่า ไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะแต่ในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากที่จะ
ทำแล้วนะ อาๆๆๆ ครับ
ให้โครงการนี้มันไม่สำเร็จเพราะมันเป็นเรือธงของเขาอะ
อืม ครับ
มันเป็นโครงการมันเป็นนโยบายที่ประชาชนจำได้มากที่สุดอะ
ใช่
ไปโพลได้เลยคนก็จะนึกถึง10,000 10,000 10,000 ฝันแล้ว
เลือกเพื่อไทยเพราะ 10,000
ทั้งหลับทั้งตื่นเนี่ย10,000แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันเสียเครดิตพรรคมากเขาคงไม่อยากให้ล้มแต่สุดทางแล้วเนี่ย
<chuckles> อ๋อ
มันทำไม่ได้อะ
ครับ
มันถ้าเผื่อว่าจะดันไปในทิศทางไหน มันก็เป็นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงก็เหมือนกับสุดท้ายแล้วตกกระไดพลอยโจร
อืมๆ ครับ
ไม่ใช่เป็นคนยกเลิกโครงการแต่มีคนมาบอกว่าทำไม่ได้
อืม
สุดท้ายก็ปลอดภัย
อ๋อ
เพราะไม่แน่ใจว่าถ้าดันไปในทางอื่นเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีปัญหาเหมือนกับตอนนี้ที่บางคน เรื่องคดีจำนำข้าวยังอยู่ในคุก
อืมๆๆๆๆๆ
มันก็มีหลายคนที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองจะลาประชุมดีไหมวันที่เขาอนุมัติเรื่องนี้อะไรแบบนี้ เพราะมันมีโอกาสที่จะโดนคดีอาญาเข้ามาด้วยไงคะ
ครับ
นี่ถ้าเผื่อว่ามันจบอย่างชนิดที่มีใครมาฟันแล้วบอกว่าไม่ต้องทำ
อาก็
มันก็อาจจะปลอดภัยทุกฝ่ายแล้วก็
อื
อาจจะเป็นข้ออ้างที่ทำให้
ม
เหมือนฟังได้ประชาชนรับได้
ครับ รับได้อ๋อก็เป็นไปได้อาจารย์เข็มทองมองยังไงครับ
คือผมไม่คิดว่าฝ่ายนโยบายเนี่ยจะตั้งใจ ทำให้มันล่มนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าฝ่ายนโยบายกับฝ่ายกลยุทธ์การเมืองเนี่ยอาจจะเป็นคนละฝ่ายกัน
ครับ
ฝ่ายนโยบายก็ทำไปฝ่ายกลยุทธ์อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เราพูดไม่ได้นะเพราะหลายๆอย่างมีแผนกแต่ละแผนกก็อาจจะมีเป้าหมายเป้าประสงค์ไม่ตรงกันนะแต่ว่าการจะไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืมๆ ครับ
ให้คว่ำโครงการนี้เนี่ยคนร้องก็มีต้นทุนนะครับเพราะว่าจริงๆนโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายหลัก แล้วก็ประชาชนจำได้แล้วก็เอาจริงๆหลายคนก็ตั้งตารอเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะไป ฟ้องให้ศาลรัฐธรรมนูญคว่ำเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นพรรคการเมืองก็ต้องระวังว่า คราวหน้าคนจะเกลียดคุณนะหรือว่าถ้าเป็นนักร้องเนี่ยก็ต้องระวังว่า
อา ครับ
ก็ไม่รู้ล่ะ มีผลใดๆสะท้อนกลับมาที่ตัวเรานะฮะ
อืมๆๆ
มันเป็นไปได้อย่างนั้นนะฮะ
ครับครับ สิ่งหนึ่งที่อยากถามอาจารย์นันทนาเพิ่มเติมในฐานะ นักสื่อสารนะฮะวันก่อนเนี่ยคุณเผ่าภูมิมาออกรายการของเรา แล้วพูดเชิงน้อยใจในประเด็นนี้แหละว่าแบบโหผิดหวังคุณไหมสิริกัญญามากเลยคิดได้ยังไงว่าเราจะล้มโครงการตัวเองเนี่ยวันนั้นมาคุยกับผมเนี่ยแหละฮะเขาทำงานกันเนี่ยเขาคิดกันอย่างหนักเนี่ยถ้าจะล้มโครงการตัวเองเนี่ย จะมาลดหรือมาปรับเกณฑ์ให้คนด่าทำไม ต้องถามอาจารย์นันทนาว่าการสื่อสารในลักษณะนี้หรือประวัติศาสตร์การเมืองที่ผ่านมามันเคยมีอะไรแบบนี้ไหมฮะ
ในแง่ของการที่จะ สื่อสารในเรื่องของโครงการ Digital Wallet เนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยสร้างความสับสนให้กับประชาชนโดยความไร้เอกภาพ
ครับ
ในพรรคของเพื่อไทยเอง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าคุณเศรษฐาก็พูดไปอย่างหนึ่งคุณจุลพันธ์ก็มาอีกอย่างหนึ่งนะหลายคนก็พูดไปคนละทิศคนละทางสุดท้ายแล้วเนี่ยคนก็สับสน
อืม ครับ อืม อืม
แล้วในที่สุดเนี่ยก็กลายเป็นคุณเศรษฐาต้องมาบอกว่าฟังผมคนเดียวใช่ไหมมันก็ทำให้คนเนี่ยรับรู้ว่าอ่ะมันจะมีโครงการอะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทีนี้ถ้าเผื่อว่า
ครับ อืม
ในแง่ของที่เมื่อกี้นี้อาจารย์เข็มทองบอกไปแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นนโยบายที่คนคาดหวังมากนะทั้งหลับทั้งตื่นเนี่ยอยากจะได้10,000
ครับ อืมอืม
บาทแน่ๆล่ะ
ฮะ
ถ้าใครมาขวางเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับแบบว่ามาขัดขวางลาภก้อนใหญ่ของประชาชน
อืม
เน้นการที่คุณเผ่าภูมิออกมา สกัดเหมือนกับบอกว่าคุณไหมเนี่ยมาพยายามที่จะเตะสกัดนโยบายอันนี้มันก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยอาจจะไม่สนับสนุนนโยบายอันนี้แต่ที่จริงแล้วถ้าเราฟังดูเนี่ยเราจะเห็นว่าพรรคก้าวไกลเขาบอกเขาไม่ค้านนโยบายอันนี้นะ
อืม อ๋อ ครับ ครับ
แต่ว่ากระบวนการเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะต้องดันไปเองให้มันถูกต้องตามระเบียบวิธีตามกฎหมายไม่ใช่ทำไปแล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้คนที่เสนอติดคุกหมดหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางแล้วทำไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นอันเนี้ยในเชิงของการสื่อสารเนี่ยก็อาจจะบอกว่ามันเป็นการบลัฟกันก็ได้นะคะว่า
อืม ครับ อืม ครับ อ๋อ
อันนี้อย่ามาขวางนะประชาชนกำลังจะได้ประโยชน์
อาๆ ครับ
นะคะแต่ ในความเป็นจริงเนี่ยก็คือต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย
อืม
จะต้องสื่อสารให้มีเอกภาพมากกว่านี้
อืม
ก็คือชัดเจนว่า
ครับ
จะทำยังไงนะก็จากไม่กู้มาเป็นกู้นะจากให้ทุกคนมาเป็น
อา อา
ได้ต้อง 70,000อะไรเงี้ย
70,000 ครับ
มันก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยเองที่
อืม
ไม่ได้ตกผลึกในนโยบายตั้งแต่ต้นไง
อื
คือถ้าชัดเจนมาเนี่ยมีความคิดอย่างเป็นระบบแล้วก็
ม ครับ
วิจัยมาอย่างดีแล้วเนี่ย
อืม
โยนลงไปเนี่ยทำได้เลยแล้วก็ออกมาครบวงจร
อืม อืม
เราต้องยกย่องนะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยในสมัยเป็นไทยรักไทยเนี่ยทำ30 บาทรักษาทุกโรคแล้วทำได้ทั่วประเทศแล้วทำได้จริงเนี่ยไม่มีอีอะเลย
ครับ อืม อือๆๆ
ทำได้แล้วคนแบบโหยอมรับสนับสนุนมาก
อืม
แต่กรณีไอ้ดิจิตอลเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้น
มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเหมือนยังไม่ได้ตกผลึกไง
อืม ครับ
แล้วพอมาเป็นแบบนี้คนก็มีความรู้สึกว่า แล้วจะเอายังไง
อืม
เมื่อฝ่ายค้านเขาก็ดูว่าเอ๊ะจะเอายังไงต่อไปนะเพื่อไทยต้องแก้ปัญหาตัวเองในเรื่องการสื่อสารนะคะ
ครับ อืมงั้นถามอาจารย์เข็มทองต่อเนื่องจากประเด็นเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันว่ามันจะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านักร้องก็ออกมาแล้วด้วยนะฮะตอนนี้นะฮะอาจารย์ก็คือว่ามีคุณสนธิยาสวัสดีไปร้องกกต.นะครับคุณศรีสุวรรณไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน อาจารย์เข็มทองมองยังไงฮะว่าปลายทางยังไงศาลรัฐธรรมนูญแน่ๆใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้น
มันก็มีโอกาสนะเพียงแต่ ผมเองเนี่ยไม่อยาก คือมันมีสิทธิ์ไหมมันมีสิทธิ์แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้คือต้องอธิบายก่อนว่าการเอาไอเดียหรือนโยบายลอยๆไปร้องเนี่ยผมคิดว่ามันไม่แฟร์คือนโยบายมันยังไม่เห็นเลยมันจะลงมือทำยังไงรายละเอียดหรือความเสียหายใดๆนะ
ครับ อืม
แล้วก็นโยบายไม่ดีนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะแต่ว่าถามว่ามันเป็นความผิดถึงขนาดต้องลงโทษ
อืม
แบบที่ไปร้องหรือเปล่าเนี่ยไอ้ที่บอกว่าเป็นการล้มล้างเป็นการอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่แฟร์เลยนะไม่งั้นต่อไปเนี่ย
ครับ
พรรคการเมืองก็ไม่กล้าเสนอนโยบายใหญ่ๆนโยบายอะไรที่มันต้องเสี่ยงนะ
อืม ครับ
ทุกคนก็ play safe หมดซึ่งอันนี้มันก็ไม่ดีกับการบริหารราชการไทยนะบริหารราชการแผ่นดินมันบางทีในยามในโลกยุคอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่กล้าตัดสินใจอะไรที่เป็น
อืมอืม
big decision เป็น hard decision เนี่ย
ครับ
มันประเทศไปไม่ได้นะฮะ
อืมอืมอืม
อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
ถามว่ามันมีโอกาสจะไปไหมมีเช่นเมื่อผ่านเป็นพรบแล้วมีการร้องสู่ศาลรัฐธรรมนูญในขั้นตอนนั้นถามว่ามีได้ไหมมีแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้
อืม อืม
ต่อให้คณะกรรมการชุดใหญ่ของคุณเศรษฐาในเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตจะเคาะแล้วเนี่ยแต่ยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมาเป็นตัวกฎที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยการจะไปฟ้องก่อนนี่คือแค่ชิงพื้นที่ข่าวเฉยๆแต่ว่าไม่มีผลอะไรเลยนะฮะ
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็จริงๆโดยหลักการเนี่ยไม่ถูกต้องนะการจะเอาพรรคการเมืองไปลงโทษเพราะนโยบายที่ไม่ดีเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่เขาจะต้องไปรับผิดชอบทางการเมืองถ้าเกิดทำแล้วมันผิดพลาดมันไม่ถึงเป้าอะไรตัวคูณมันไม่หมุนหรือว่าข้อมูลตัวเลขอะไรผิดพลาด
อืมอืม ครับ อืมตามที่หวังไว้อืมอืมอืม
ใช่แต่ว่าตราบใดก็ตามที่มันไม่มีเจตนาทุจริตมันไม่มีเจตนาจะให้เกิดความเสียหายโดยจงใจนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของกฎหมายเข้าไปอันนี้เป็นแดนของการเมืองกฎหมายเองต้องเคารพ
อืม
เจตจำนงการเมืองการทำงานของรัฐบาลด้วย
ครับครับอาจารย์เข็มทองผมขออนุญาตถามต่ออีกนิดหนึ่งคือณตอนนี้หลายคนสงสัยเพิ่มเติมว่าถ้าสมมุตินะอาจารย์สมมุติว่าถ้าเกิดพรบกู้เงินเข้าสภาไม่ผ่านขึ้นมาสมมุตินะฮะเดี๋ยวแฟนเพื่อไทยจะมาทัวร์ลงผมสมมุติไม่ผ่านขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นฮะนายกต้องรับผิดชอบเบอร์ไหนอาจารย์เข็มทองฮะ
จริงๆเราก็ถูกสอนมาว่าโดยหลักการไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรนะครับแต่โดยธรรมเนียมเนี่ยเราถูกสอนว่าโดยธรรมเนียมประชาธิปไตยเนี่ยถ้ากฎหมายที่เป็นนโยบายหลักมันไม่ผ่านเนี่ยต้องลาออก
ครับ อืม
หรือยุบสภาเพราะว่าถือว่าสภาหมดความไว้วางใจแล้วนะครับ
ครับ
ถ้านายกจะไปคนเดียวก็ลาออก แต่ถ้าเกิดนายกจะล้มกระดานทั้งหมดก็คือก็ยุบสภาไปนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ที่เราถูกสอนมานะว่าเป็นธรรมเนียมแต่ว่าเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคย
อาๆๆ
เราก็ไม่เคยเอาธรรมเนียมนี้มาปฏิบัติในการเมืองไทยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูต่อไปนะว่า
ครับ
จะวางบรรทัดฐานนี้หรือเปล่าหรือว่า ไม่เอาเราเอาบรรทัดฐานไทยคือถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญไม่เคาะหรือว่า ไม่หมดอายุจริงๆก็จะไม่ไปอันนี้ก็ต้องคอยดูต่อนะ
ครับครับ
เพียงแต่ว่าก็เหมือนอย่างที่อาจารย์นันทนาพูดนะว่า เพื่อไทยเนี่ยทำไมถึงถูกระแวงว่า ไปสื่อสารแล้วคนไม่เชื่อนะเพราะว่าท
อืมี่
ผ่านมาเนี่ยคนมีความรู้สึกว่าแบบมันเหลี่ยมอะนะครับ <laughs> พูดว่า อะไรมีเกียรติมีศักดิ์ศรีขอให้ดูหน้าเอาไว้อะไรก็
อ้าวอ้าว
คือทำมาหมดนะฮะคือเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าทำไมการสื่อสารมันไม่ได้ผลอันนี้ผมเข้าใจนะว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องเครดิตซึ่งยากนะฮะตรงนี้
อืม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 อาจารย์นันทนาครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากเสริมหน่อยไหมฮะ
ก็ ตรงนี้เนี่ยนะคะในแง่ของ หลักสากลเลยเนี่ย
อืม
การที่รัฐบาลเนี่ยเสนอนโยบายแล้วทำนโยบายอะไรไปเนี่ยนะมันอาจจะเป็นนโยบายที่ไม่ได้ถูกใจฝ่ายค้านหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เขานำเสนอไปแล้วประชาชนเลือกเขาเข้ามาแล้วเขาทำไปเนี่ยเขาไม่ควรจะมีความผิดทางอาญานะคะ
อา
อันนี้ถ้าไม่เกี่ยวกับข้องกับทุจริต
ๆครับ
ยกตัวอย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเสนอ
อืม
build the wall ก็คือสร้างกำแพงกั้น
อากั้น
เม็กซิโกใช่ไหมเพราะไม่ต้องการให้ผู้อพยพไม่ต้องการคนเม็กซิกันเข้ามา
อาครับ อืม เข้ามาในอเมริกา
ก็มีคนค้านเยอะแยะพรรคเดโมแครตก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาแต่เขาได้รับเลือกตั้งไงแล้วเขาก็สร้างไป
อืม อืม
นี่สร้างยังไม่เสร็จก็หมดสมัยก็เขาไม่ได้กลับมาใหม่ก็ค้างไว้แค่นั้นแต่เขาไม่ต้องรับโทษทางอาญามันไม่ควรจะมีความผิดอย่างนั้นอย่างกรณีจำนำข้าวเนี่ยเดนไม่เห็นด้วยเลยว่าบรรดาคนที่มาทำเรื่องจำนำข้าวแล้วจะต้องติดคุกเอามันเป็นนโยบายที่เขาเสนอแล้วประชาชนเลือกเขาเขาควรได้ทำแต่ทำแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์โภคผลหรือเปล่าเอาก็มาสรุปกันแต่เขาเป็น
ครับ อืมอืม อืม อืม ครับ อืม อืม
รัฐบาลเขามีสิทธิ์ที่จะตัดเค้กเขามีสิทธิ์ที่จะบอกอ้าวฉันให้ก้อนนี้กับชาวนาฉันให้ก้อนนี้กับคนกรุงเทพ
อืม ครับ
ไม่ควรจะมีโทษทางอาญา
อืมอืม
ยกเว้นแต่กรณีทุจริตแต่อันนี้เราเหมือนกับจะเอาเรื่องทุจริตมาผสมกับเรื่องนโยบายจนสุดท้ายแล้วเนี่ย
อา อาๆ
พรรคการเมืองไม่ต้องเสนอนโยบายอะไรง่ายดี
อา
ก็คือไม่ต้องเสนอนโยบายอะไรเพราะว่าเสนอไปทำแล้วติดคุกแน่อันนี้มันไม่ควรจะเป็นมาตรฐานไม่ควรจะเป็นเกณฑ์เพราะโดยสากลเนี่ยเขาไม่ทำกัน
อืม อื
ก็ปล่อยให้เขาทำไปนะคะ
มๆๆๆ ครับ
นั้นก็กรณีไอ้เงินดิจิตอล 10,000 ก็เหมือนกัน
อืม
ก็คือควรจะเปิดโอกาสให้เขาได้ทำ
ครับ
นะคะแม้ว่ามันจะมีความสุ่มเสี่ยงอะไรเขาก็ยอมปรับลดอะไรต่ออะไร
อืมๆ
มันควรให้เขาได้ทำไม่ใช่แบบไปเตะสกัดหรือว่าไปข่มขู่ว่าจะมีโทษทางอาญาจนหลายคนบอกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวจะต้องติดคุกอันนี้มันไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืมๆ ครับ อืมๆ
ถ้าเผื่อในความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรม
ครับ
กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
นโยบายนี้เขาควรได้ทำ
อืมอืมๆๆ
นะคะไม่ควรจะถูกสกัดด้วยวิธีใดๆเพราะฉะนั้นบรรดานักร้องทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่ควรจะไปใช้วิธีการอย่างนี้
ครับ อืม
แต่ทำไปแล้ว
ครับ
มันได้ประโยชน์โภคผลตามที่เขาได้คุยไว้หรือเปล่า
อา
สุดท้ายเนี่ยเราประเมินเขาได้4ปีไปเลือกตั้ง
อื มอืมๆ
ไม่ชอบก็อย่าไปเลือกเขาถาเขาทำแล้วได้ผลก็ไปเลือกเขาอันนี้จะดีกว่าไหม
อื้มๆ อา ครับครับ
นะไม่ใช่มาเล่นสกัดกันใช้นิติสงครามใช้อะไรต่ออะไรมาสกัดแล้วประชาชนเสียประโยชน์
อืม อืม ไหนๆคุยกับอาจารย์นันทนาแล้วเมื่อกี้อาจารย์เข็มทองชงมาพอดีเรื่องของการสื่อสารการพูดที่ คนฟังอาจจะไม่เชื่อแล้วเพราะว่าเคยพูดเอาไว้อย่างตอนก่อนหาเสียงเนี่ยฮะ
ค่ะ <chuckles>
คนไทยมีกินมีใช้ปิดสวิตช์3 ปออะไรก็ว่าไปเนี่ย
เออ ค่ะ ค่ะ
ต้องถามจริงๆวันนี้ก็มีอีกนะฮะเรื่องแผนสำรองเงินดิจิตอล
ค่ะ
10,000 บาทที่คุณจุลพันธ์กับนายกเศรษฐาก็เหมือนจะพูดไม่ตรงกันอีกเนี่ยต้องถามอาจารย์นันทนาที่ติดตามการเมืองมาแล้วติดตามเพื่อไทยมาเนี่ยบางคนบอกไม่อยากจะเชื่อว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นกับเพื่อไทยนะฮะการสื่อสารเนี่ยมันเกิดกับเพื่อไทยได้ยังไงอาจารย์
ค่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัญหา ทางเทคนิคที่มันจะต้องดำเนินการในการข้ามขั้ว
อ๋อ
เอาอย่างเงี้ยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้พอข้ามขั้วปั๊บเนี่ยทุกอย่างที่เคยสัญญาทุกอย่างที่เคยหาเสียงเอาไว้เนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับทำไม่ได้แล้วอะก็คือไม่
อืม
ก็ใช้คำแรงๆก็คือตระบัดสัตย์
ครับ
ไปแล้วเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็คือต้นทุนที่ติดลบของเพื่อไทยตั้งแต่ต้น
อืม ครับ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยหัวหน้าพรรคเนี่ยนะคะคือคุณหมอชนนู่นชนนี่ไม่ใช่ชนน่านนะ
ครับ
ก็ ไปบอกว่าอันเนี้ยทั้งหมดที่หาเสียงไปเนี่ยเป็นเทคนิคเพื่อให้ได้คะแนนนิยม
เทคนิค ครับ
คนก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอ๋อทั้งหมดที่พูดมา
อา
ที่หาเสียงมานโยบายอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะไม่ได้ทำใช่ไหมคุณไม่ได้ทำจริงจังใช่ไหมคุณแค่หาคะแนนนิยมใช่ไหมมันก็เลยติดลบไปแล้วมันก็ทำให้
อืม ครับ อืม
ความเชื่อมั่นเนี่ยลดลงในทางการเมืองนะ
ครับ อืม
ถ้าเผื่อว่าประชาชนเขาไปเลือกเนี่ยเขาไม่ได้อะไร
อืม
เขาไปเลือกเพราะว่าเขาเชื่อเขาศรัทธาแต่เมื่อไหร่ที่เขาหมดศรัทธาเขาไม่เชื่อ
ครับ อืม อืม
แล้วเขาจะไปเลือกทำไมอะคะ
อ
เพราะฉะนั้นพรรคืการเมืองและนักการเมืองเนี่ยจะต้องตระหนักเอาไว้เลยนะคะว่า
ม ครับ
ความสำคัญของการสื่อสารเนี่ยก็คือจะต้อง ทำในสิ่งที่ตัวเองได้เคยเสนอเอาไว้
อืม
เพื่อสร้างศรัทธาให้กับประชาชนวันใดที่ทำให้ไม่สามารถทำได้ในสิ่งที่ตัวเองได้สื่อสารเอาไว้เนี่ยประชาชนเขาจะหมดศรัทธา
อืม ครับ นายกเศรษฐาถึงขนาดว่ากำชับ ว่าครม.นี่อย่าไปพูดนะเนี่ยให้ทีมโฆษกพูดหรือฟังนายกคนเดียวไม่ช่วยเหรอฮะอาจารย์ เนี่ยช่วงหลัง
ก็ คุณเศรษฐาเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่หาเสียงเอาไว้แล้วก็ตอนมาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้ทำแล้วก็คือจริงๆโดยรวมๆก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อมั่นเนี่ยมันลดลงมากๆซึ่ง
อืม ครับ อืม อืม
ถ้ามันจะลดลงถึงขีดสุดถ้าเงินดิจิตอลเนี่ยไม่ได้ถูกทำโอ้โหอันนี้ไปเลยคนยังมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
อย่างน้อยเนี่ยได้ทำนโยบายเรือธง
ครับ
สำคัญแล้วทำได้
อืม
แต่ถ้าเผื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่สามารถผลักดันอันนี้ได้
อืม
อันนี้ก็ต้องเผชิญชะตากรรม
หนัก อา
ข องการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยอะ
ครับครับอาจารย์เข็มทองครับพูดถึงความเชื่อมั่นของพรรคเพื่อไทยเมื่อสักครู่เราคุยกับอาจารย์นันทนาในแง่ของการสื่อสารถามอาจารย์เข็มทองต่อในแง่ของตัวบุคคลที่มีการเลือกคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อาจารย์คิดว่า4ปีหลังจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบทบาทของคุณอุ๊งอิ๊งเองก็ดีหรือบางคนจับตามองว่าเมื่อใดที่คุณทักษิณพ้นโทษมาเนี่ย4ปีข้างหน้าเพื่อไทยอาจจะกลับมาก็ได้อาจารย์มองไงฮะ
ก็คงต้อง ดูยาวๆนะครับตอนนี้เพิ่งมาเป็นหัวหน้าพรรคได้ไม่กี่สัปดาห์จะต้อง
ครับ อืม
รอดูนิดนึงนะเป็นแต่ว่ามันก็เป็นได้ว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นเมื่อนายกกับหัวหน้าพรรค เป็นคนละคนนะฮะ
อืม
คือ ก็ต้องทำเพื่อจะได้เป็นนายกคนต่อไปแต่นายกคนปัจจุบัน ก็ยังอยู่นะ
ก็ยังอยู่ <laughs>
คือมันก็จะเกิดอะไรครับมันก็จะเกิด คอนฟ lict กันขึ้นมาได้นะก็คงต้องดูว่าจะจัดการยังไงโดยเฉพาะถ้าเกิดนายกคนที่3คุณทักษิณเนี่ยอ
อืม <chuckles> นายกคนที่3
อกมาได้นะคือมันก็จะอะไรครับคืออันนี้ผมเข้าใจว่าโดยธรรมชาตินะถ้าคุณทักษิณออกมาจริงๆเนี่ยสื่อก็คงอะไรเวลามีอะไรก็คงต้องนอกจากเอาไมค์ไปจ่อคุณเศรษฐาไปจ่อคุณอุ๊งอิ๊งก็คง
ครับ เออ ก็ถามคุณทักษิณด้วย
พยายามไปจ่อคุณทักษิณอีกคนหนึ่งนะที
ครับ
นี้มันก็จะเกิดมาปัญหาเดิมว่าทั้งสามคนถ้าเกิดพูดไม่เป็นเอกภาพกันแล้ว เราจะทำยังไงต่อนะสมมติเรื่องเดียวกันคอมเมนต์กันนะมีแต่จริงๆเราก็เห็นอย่างยกตัวอย่างก็ได้อย่างพรรคก้าวไกลกับ
อืม
อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่อย่างคุณปิยบุตรเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีการอะไรวิจารณ์กันจากภายนอกเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะเห็นว่ามันกลายเป็นเรื่องentertainment ไปว่ามันมีดราม่าอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าเกิดสมมติเพื่อไทยมีอย่างนี้บ้างแล้วเราจะเป็นยังไงมีนโยบายคุณเศรษฐาแต่คุณทักษิณวิจารณ์หรือคุณอุ๊งอิ๊งวิจารณ์เนี่ยคำถามคือ
อา อ๋อ
มันก็จะเป็นดราม่าในสเกลยิ่งยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นอีกถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ครับ
คือจริงๆปกติถ้าหัวหน้าพรรค กับนายกเป็นคนเดียวกันมันก็จะจบ
อาๆๆครับครับอาจารย์นันทนามองเห็น
นะ อันนี้ไม่ใช่นะ
ซึ่ง
นายก3คนไหมครับ
มีคนเขาล้อเลียนมาเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันเกิดภาวะทักษิณคิด นิดหนึ่งทำ
อา
แล้วก็อุ๊งอิ๊งสั่ง
โอ้โฮ <chuckles> อันนี้ครบนะครับครบกระบวนการ
<laughs> เราสามคนอะไรประมาณนี้นะคะก็
อา
มันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปก็เห็นอยู่นะคะว่าคุณเศรษฐาเองเนี่ยขาลอยอยู่ในพรรค
อืม ครับ
แล้วก็เป็นนายกอ่ะก็ใหญ่ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลแต่เข้ามาในพรรคแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าสั่งใครได้หรือเปล่า
อืม ครับ
แล้วก็อย่างที่เราเห็นน่ะเรื่องการสื่อสารเนี่ยเรื่อง Digital Wallet เนี่ยมันออกมาคนละทิศคนละทางเนี่ยมันไม่มี
อืม
Single Message ก็คือสารเดียวที่ออกมาชัดเจนตรงกันก็เป็นเพราะว่าต่างคนต่างมีความรู้สึกว่าตัวเองก็มีอำนาจในการที่จะพูดได้
ครับ
ไม่ใช่นายกคนเดียวมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าจริงๆนายกอาจจะบริหารรัฐบาล
อืม
แต่ในพรรคเพื่อไทยเองเขาอาจจะมองว่า คนที่เป็นตัวจริงเนี่ยไม่ใช่คุณเศรษฐามัน
อืม อืมอืม
ก็มีปัญหาในเรื่องของ ความขัดกันซึ่งอำนาจ
ครับอืมอืม
นะคะแล้วอันเนี้ย คุณเศรษฐาเองก็ลำบากใจว่าจะอยู่ตรงนี้ต่อไปเพื่อรอให้
อืม
นายกตัวจริงขึ้นมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนก็เลยมองกันไปไงคะว่า
ครับ
ถ้า Digital Wallet เนี่ยมันไม่สำเร็จ นะ
อืม
บาปทั้งหมดจะถูกตกไปที่ตัวคุณเศรษฐา
อ๋อ
และถ้าคุณเศรษฐาเนี่ย เสียสละก็คือลาออก
อุ๊ย
มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่การยุบสภามันมีสองทางเลือกใช่ไหมยุบสภาหรือลาออก
อ๋ออุ๊ยอาจารย์นันทนาเหมือนกำลังฉายภาพในอนาคตอะไรบางอย่าง
ก็คือถ้าเผื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นสุดท้ายเนี่ยนะคนที่กำลังชุลมุนวุ่นวายเรื่องไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตอยู่เนี่ย
<laughs> อา ครับ
แล้วมันไปไม่ได้อะใครเป็นคนที่บริหารใครเป็นคนจัดการใครเป็นหัวหน้า
อืม อื
คนนั้นก็ต้องรับผิดชอบไป
มอืมๆๆ
ถ้ารับผิดชอบไปในทางการเมืองเนี่ยก็แน่นอนพรรคเพื่อไทย เขามีกระบวนการของเขาแต่คุณเศรษฐามาคนเดียวหิ้วกระเป๋ามาพร้อมกับถุงเท้าแดงก็
ครับ อา
เก็บกระเป๋าออกไปเท่านั้นเองหรือเปล่านะคะ
<laughs> ครับ ครับครับครับอ้าวช่วงท้ายนี้ครับทั้งสองท่านเราคุยเรื่องก้าวไกลมาแล้วเรื่องเพื่อไทยมาแล้วขอแวะไปประชาธิปัตย์นิดนึง
ค่ะ
พรรคเก่าแก่อยู่คู่กับการเมืองไทยมาอย่างยาวนานคนจับตามองอนาคตหลังจากนี้หลังจากที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ลาออกจากรักษาการหัวหน้าพรรคและมีมติแต่งตั้งคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคซึ่งจริงๆตามเดิมเนี่ยดูเหมือนจะต้องเป็นคุณองอาจคล้ามไพบูลย์แต่ว่าคุณองอาจเนี่ยถอนตัวแล้วก็ยังมีข่าวว่าคุณนราพัฒน์แก้วทองเนี่ยก็สนใจจะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปท่ามกลางกลุ่มก๊วนของประชาธิปัตย์ที่ ขั้วใหม่กับขั้วเก่า อาจารย์เข็มทองมองยังไงกับอนาคตประชาธิปัตย์ฮะ
คือ ผมก็ เขาเรียกอะไรขอให้โชคดีก็รอดูชื่อหัวหน้าพรรคใหม่นะแต่ว่าอันนี้ก็คือจริงๆพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคที่มี ความเป็นนักกฎหมายสูงพูดอย่างนี้ดีกว่าคือเวลาสู้กับคนอื่นก็จะสู้ด้วยแง่มุมกฎหมาย
ครับ อืม
อะไรตลอดคือตัวเองก็รอดเพราะความเป็นนักกฎหมายก็ไปสู้กับคนอื่นด้วยนักกฎหมายแล้วตอนนี้ กลายเป็นว่าในกระบวนการมาคัดเลือกหัวหน้าพรรคเนี่ยจะเห็นว่าแท็กติกทางกฎหมายใดๆนะคือ ถูกหยิบขึ้นมาหมดตีความในเรื่องขององค์ประชุมใครเข้าไม่เข้าเลยคือเราจะเห็นว่า
อืม อืมอืม
อะไรใช้กฎหมายกันอย่างดูเดือดนะมี skill ทนายกันเก่งๆทุกคนนะ
ครับ
ก็หวังว่าจะได้หัวหน้าพรรคโดยเร็วนะครับเพราะว่ามันก็จะกำหนดทิศทางไปเหมือนกันเพราะตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็อยู่บนทางสองแพร่งนะจะอยู่กับกลุ่ม
ครับ
อำนาจเก่านะหรือว่าเพราะตอนนี้เรารู้อยู่แล้วมีกลุ่มหนึ่งที่ย้ายไปยกมือให้กับ พรรครัฐบาลนะแล้วก็มีทีท่าว่าอยากจะไปร่วมแล้วก็เป็นกลุ่มใหม่แต่ว่าเป็นกลุ่มที่เสียงดังกว่านะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ไม่มีแผลเรื่องการทำพรรคแพ้เลือกตั้งติดต่อกันเพราะฉะนั้นก็ มันก็จะเป็นทิศทางเหมือนกันถ้าประชาธิปัตย์เปลี่ยนแล้วก็ย้ายไปเข้ากับรัฐบาลหรือว่าถ้ายังกลายืเป็นฝ่ายค้านกลุ่มที่กลายเป็นฝ่ายค้านที่สองเนี่ยเป็นขั้วฝ่ายค้านที่สองเนี่ยมัน
อ ม ครับ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันคือตั้งหลักได้แล้วก็มาเป็นฝ่ายค้านมาคอยตรวจสอบมาใช้ skill ทางกฎหมายในการจัดการรัฐบาลนี่มันก็จะเพิ่ม
อืม
อะไรครับเพิ่มความกดดันให้กับรัฐบาลนะ
ครับครับอาจารย์นันทนาครับ
คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก่อตั้งมา 2489 นะคะ
ครับ
อายุ 77 ปี แก่ที่สุดเก่าที่สุดไม่มีพรรคไหนที่อยู่ยงคงกระพันขนาดนี้แล้วไม่เคยถูกยุบพรรค
อืม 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 ครับ
อันนี้เนี่ยน่าเสียดายมากมาถึงวันนี้ปีที่
อืม
77 เป็นปีที่พรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำถึงขีดสุด
อืม
จากจุดพีค 160 มาเหลือ 25 เสียง
ไม่น่าเชื่อ
วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีใครทำนะคะเป็นการสะดุดขาตัวเองของพรรคประชาธิปัตย์เอง
เออ ฮะ ครับ
เลือกตั้งหัวหน้าพรรคไม่ได้ก
อืมี่
ครั้งก็ล่มกี่ครั้งก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้นะหลายคนบอกว่าเราพรรคนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่อย่างคุณชวนคุณบัญญัติอะไร
อืม อืม
ใช่ค่ะเป็นเสาหลัก
อืม
แต่เป็นเสาหลักไม่ใช่เจ้าของพรรค เพราะฉะนั้นกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเผื่อว่า
อืมอืม
ข้อบังคับพรรคมันกำหนด 70-30 จะต้องมีการโหวตอย่างนี้อย่างนั้นแล้วมันจะต้องมีคนอื่นที่เปลี่ยนจากชุดเดิมที่เป็นคนที่หมายตาไว้มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตย
ครับ
คือถ้าไม่ปล่อยให้มัน เป็นไปตามกลไก
อืม
ที่มันถูกต้องเนี่ยพรรคก็จะตกต่ำไปเรื่อยๆแล้วคนก็มองว่าโอ้แค่เลือกหัวหน้าพรรคเนี่ยนะหลังเลือกตั้งมาเนี่ยนะบัดนี้เนี่ยเป็นเวลา7
อืม
เดือนแล้วยังไม่ได้หัวหน้าพรรคซึ่งมันไม่ใช่พรรคที่เก่าแก่ที่สุดพรรคที่ยืนหยัดอยู่บนหลักการมากที่สุดอันนี้น่าเสียดายมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงวันนี้เนี่ยเราถามว่า9
ครับ อืม
ธันวาเราจะได้
ได้ไหมครับอาจารย์
เอาหัวหน้าพรรคคนใหม่ไหมคือถ้าไม่ได้เนี่ยพรรคเนี่ยมันจะแย่ไปยิ่งกว่านี้แล้วมันจะ25 เสียงมันจะไม่เหลือเลย
โอ้โฮ
นะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเผื่อว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ยอมให้มีหัวหน้าพรรคที่ไม่ใช่คนที่หมายตาไว้เนี่ยนะ
ครับ
มันก็ไม่ต้องมีกันแล้วก็คนที่อยู่ในพรรคเขาก็อาจจะบอกว่างั้นเขาก็ bye bye เขาก็ไปหาพรรคใหม่สังกัดเพื่อที่เขาจะได้ทำหน้าที่ในบทบาทของเขาจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
อ๋อ อาๆๆอา
ก็ชัดเจนไปซึ่ง หลังวันที่9เนี่ยถ้าได้หัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะต้องกลับมาแล้วก็
ครับ
สร้างหาจุดยืนตัวเองอุดมการณ์ตัวเองแล้วชัดเจนแล้วสื่อสารออกไป
อืมๆๆ ครับ อืม
จะเป็นฝ่ายค้านก็ค้านให้ชัด
อืม
จะเป็นรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลให้ชัด
อืม
อย่าเป็นอีแอบที่เป็นฝ่ายค้านแล้วไปแอบโหวตให้รัฐบาลก็ไม่ได้นะศรัทธาประชาชนมันจะพังพินาศไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
โจทย์ใหญ่ของการเลือกตั้งวันที่
ฮะ
9 เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ต้องได้หัวหน้าพรรคแล้วหัวหน้าพรรคเนี่ยก็จะต้องสร้างจุดยืนอุดมการณ์ที่ชัดเจนให้กับพรรคเพื่อที่จะเดินต่อไปถ้าไม่อยากให้พรรคเล็กไปกว่านี้
อา อื้อฮือ